ทำไมจึงถือว่าสิ่งทั้งปวงว่าง หรือว่าโลกนี้ทั้งทุกๆโลกว่าง ถามว่าทำไมท่านจึงกล่าวว่าโลกนี้ว่างพวกชาวต่างศาสนาก็จะถามอย่างนี้ ทั้งที่มันมีทุกอย่างในโลกนี้มีรูปมีนามมีอะไรเต็มไปหมด มีผลผลต่างๆเต็มไปหมด ก็เพราะว่ามันว่างจากตัวตนหรือของตน คือสิ่งที่จะยึดเป็นสาระว่าตัวตนของตนนั้นไม่มีในสิ่งใดในนามในรูปในผลผลต่างๆที่เกิดจากนามรูป พระพุทธภาษิตที่เขาเอามาร้อยกรอง ในปฏิสัมภิทามรรค พระไตรปิฎกเล่ม31หน้า551ว่าการที่เรายืนยันตามหลักพุทธศาสนาว่าสิ่งทั้งปวงว่างไม่มีความหมายอะไรนอกจากมันว่างจากความรู้สึกว่าตัวตนของตน ทีนี้จิตที่มีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่เรียกว่าจิตว่าง นี่จะไปดูได้ในสัทธรรมปัจโชติกา สัทธรรมปัจโชติกาภาค1หน้า207 มีบทว่าราคะโทสะโมเหหิ สุญญตัตตาสุญญโต คำว่าสุญญตาเมื่อใช้เป็นคุณนามเป็นนามศัพท์นะอยู่ในรูปสุญญโต เป็นของว่างเพราะว่างจากราคะโทสะโมหะ จิตเป็นจิตว่างเพราะว่างจากราคะโทสะโมหะ ในขณะใดจิตว่างจากราคะโทสะโมหะโดยวิธีใดประการใดเรียกว่าจิตว่างได้ แต่เราควรจะหมายเฉพาะการกระทำที่เรากระทำ เราจะไปเอาว่านอนหลับแล้วมันก็ว่างเหมือนกันอย่างนี้มันก็ว่างจริงเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้กระทำเราไม่ตั้งใจประพฤติกระทำไม่ใช่การปฏิบัติธรรม เราไม่จัดไว้ในชุดนี้ แต่ถ้าเราได้พยายามอย่างใดอย่างหนึ่ง จนจิตว่างจากราคะโทสะโมหะแม้ชั่วขณะหนึ่งก็เรียกว่าจิตว่าง แล้วก็ว่างมากขึ้นจนว่างที่สุดนี่พระอรหันต์ว่างเด็ดขาดถึงที่สุด พระอริยเจ้ารองลงมาก็ว่างเป็นส่วนมากปุถุชนก็ว่างได้เป็นบางคราว ขณะใดว่างจากราคะโทสะโมหะแล้วขณะนั้นไม่มีความรู้สึกว่าตัวตน นี่เรียกว่าจิตว่าง เป็นคำอธิบายที่ชัดอยู่ แล้ว